สวัสดีกันด้วยนะครับ เรากลับมากันอีกแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้ยังไม่ตั้งชื่อรายการนะครับ ไม่รู้ ตั้งชื่ออะไรดีครับ นี่เป็น Lego Iron Man ที่ผมซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่รีวิวครับ นี่ Lego อันนี้เป็นชิ้นส่วนผมเผลอแยกออกไปเล่นนะครับ มาใส่กันเล่น มาใส่กัน ผมไม่ถนัด ตอนนี้เราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับนี่ Lego Iron Man นะครับ ประวัติของตัวนี้นั่นคือ มันมาโผล่ตอน Iron Man 3 นะครับ มัน เป็นชุดเกราะที่บินออกไปนอกอวกาศได้นะครับ ที่ผมรู้นะครับ นี่ครับ มีไอพ่นด้วย มันก็ทำมาสวยดีเหมือนกันนะ มันมีกล่องกัน กล่องก็เป็นรูปลักษณะแบบนี้ พอดีน้องทำขาดนะครับนี่ เลยเอาสกอตเทปมาติดนะ นี่มีหลายตัวเลย ผมก็มีตัวนี้อยู่ ถ้า อันนั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้ คลิปไม่ใช่คลิปหน้าคลิปนู่นแหละครับ ครับลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย.